จัดไปครับจัดไปครับลุงพลขับแทรกเตอร์เองครับโอ้โห มีอะไรบ้างที่ลุงพลทำไม่ได้ครับนี่ฮะ มาดูกัน ป๋าพลขับแทรกเตอร์ครับ นี่โอ้ย้อนแสงนิดนึง ไปฝั่งนี้ดีกว่า นี่มาแล้ว ป๋าพลเล่นแทรกเตอร์เองแล้วครับ เขาเรียกรถไถหรือแทรกเตอร์รถไถ
รถไถ
รถไถนะฮะ
รถไถส้ม
รถไถส้มคูโบต้า อันนี้เป็น four wheel หรือว่าธรรมดา
คูโบต้าธรรมดา
อันนี้อ๋อไม่ใช่ four wheel ถ้า four wheel จะแพงกว่านี้เนาะ
เออ
อันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังสองล้อนะ โอ้นานๆเห็นลุงพลขับแทรกเตอร์นะเนี่ยโอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
คู่มือนี่นะมันมีระบบของ
เอาเหรอ
เผาหน้าเผาหลังหมด
อ๋อเหรอ
ครับ
อันนี้คือว่าส่งมาทำข้างหน้าข้างหลัง
ใช้งานทั้งสี่ล้อเลย
อ๋อใช้งานสี่ล้อ เอาแล้วถ้าเกิด four wheel มันอีกแบบหนึ่งใช่ไหมหรือว่าเหมือนกันนี่
ก็สิคือเดียวมั้ง
เหมือนกันแล้วในมันนี่ในเป็น four wheel นะมันมีเพลาหน้าด้วย
เผาหน้านำเลย
ส่งกำลังไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วย
คู่มือนี้รถไถสีส้มมีแต่
four wheel หมด
โฟวีหมด
โอ้ถ้าสองล้อมันปั่นไม่ไหวบางทีมันต้องช่วยกันเนี่ย ลุงพลแกซื้อมาใหม่เหรอหรือไง
รถผม
อ๋อรถพี่วะ นี่ป๋าพลขับเอง
แต่ผมเพิ่งถอยรถมายังขับบ่
อ๋อยังขับไม่ค่อยเก่งก็เลยให้ลุงพลจัดให้ก่อน
ลุงพลเราเคยใช้งานรถ
อ๋อลุงพลเคยใช้งานแล้วเนาะ นี่เจ้าของรถคนนี้นะครับซื้อมากี่วันแล้วครับ
เดือนกว่านี่แหละแต่ผมค่อย
เดือนกว่าแล้วได้วิ่งกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ยัง
ยังไม่ได้ออกงานเลยอันนี้งานแรกลุงพลประเดิมเลย
เออ
โอ้เป็นการประเดิมของลุงพลเลยฮะงานแรกแทรกเตอร์ป้ายแดงเลยนะครับ เพิ่งจะได้ป้ายมานะฮะ ลุงพลตรงนี้ไม่ต้องมานะ <laughs> ตรงนี้จะมีหลุมเยอะนะโอ้โหเสียวหวัดเสียวครับตรงนี้ครับมีหลุมโอ้ลึกมากตรงนี้ นี่ครับมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันนะฮะลุงพลโอ้โหดูหลุมนี่ ดูหลุมนี่ซะก่อน นี่ดูหลุมก่อน ลุงพลจัดเต็มครับ แกจะพยายามเกลี่ยดินตรงนี้ใช่ไหมเกี่ยวไปนู่นใช่ไหม
พยายามจะเคาะดินอันนี้ออกไป
อ๋อจะเอานี้ออกไปดินออกไป โอ้แต่นี้มันเนาะมันมีหลุมด้วยด้านนี้เนาะ เอาดินลงหลุมไปแล้ว ต้องดึงสายไฟออกหน่อย
แล้วดินออกไปเพราะดินจะพุ่ง
อ๋อ อันนี้เป็นขนาดรถไถขนาดเล็กสุดใช่ป่ะ มันมีเล็กกว่านี้ไหม
มี
เอามีเล็กกว่านี้อีกเหรอ
อันนี้รุ่น50แรง
อ๋อ50แรง
เล็กกว่านี้ก็30
เล็กกว่านี้ก็30ก็มีอีก
30 35 36 แรง
โอ้
มี40 47
อันนี้ถ้าไปตีเป็นเงินนี่เท่าไหร่เงินสดเนี่ย
ประมาณ700,000
700,000ถ้าเงินผ่อนอ่ะ เงินผ่อนกันล้านหนึ่งเลย
1,200,000
จริงเหรอโอ้ผมว่าซื้อเงินสดเถอะ
ครับ
<laughs> เนาะดอกเบี้ยตั้งหลายแสนอ่ะ
เซลล์มันเอาดอกหลาย
เอาดอกหลาย
ที่จริงมันอยู่น้ำเซลล์อันขายรถนั่นแหละ
ใช่แล้วพี่ของพี่สดหรือผ่อนอ่ะ
ผ่อน
อ๋อ ดอกเบี้ยเยอะมากนะครับ10 ล้าน 2นะถ้าซื้อสด700,000 7 8 9 10 11 12โดนดอกเบี้ยไป500,000กับประธานโทษกี่ปีครับ
7 ปี
7 ปีก็ผ่อนระยะยาวไง โดนไป500,000ก็หารด้วย7 ปี ดอกเบี้ยเดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยยังไม่รวมต้นทุนนะ <laughs> ก็หลายตังค์อยู่ แต่ถ้ามีเงินซื้อสดได้ก็ดีนะครับเนาะ ซื้อสดบางทีเขาไม่อยากขายแล้วบางที
แมน
ใช่ไหมเพราะว่าเขาอยากให้ผ่อน
แมน อัน นี้ก็รอว่าผ่านปีนี้ไปก็สิตีเข้าธกสเอาเงินสดไปจ่ายมันก็ลดลงคือเก่าล่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับ
เขาลดดอกเบี้ยให้ใช่ไหม
ลดครึ่งต่อครึ่ง
อ๋อมันนึกเราเอารถยนต์คันนี้เข้าธกสได้เหรอ
ได้
อ๋อแล้วก็เอาเงินออกจากธกสมาแล้วไปตัดสด ได้เหมือนกัน
ถ้าเฮ็ดปีแรกคือ เขาบ่ได้เงินนำมันซุมมันเซลล์น่ะ
อ๋อเซลล์ไม่ได้เนาะแต่ปีแรกเขาไม่ยอมให้เข้า
มัน เขาเลยบ่ยอมเอา
เพราะ เขาพอต่อไปก็ทำได้เนาะ ผ่านธกสเอาเงินออกมาตัดสดนะฮะแล้วก็ผ่อนกับธกส
ผ่านไปปีนึงมันก็ได้ดอกเบี้ยบ่ต่ำกว่าแสนกว่าแล้ว
อ่า อ่า ใช่ใช่ก็เป็นรูปแบบการทำงานเขาเนาะ
แม่น
ก็เขาก็หากินทางนี้ นี่ครับ ลุงพลจัดเต็มนะขี่รถไถเองนะครับ นี่โอ้ล่วงดินล่วงมานี่
มันต้องคิดขึ้นใหม่พุ่นแหละ
ใช่ เขาจะสร้างพญานาค
คือดินมันยังบ่อยู่
แรงดีเหมือนกันนะเนี่ย ต้องคนขับเป็นจริงเนาะ
แม่น
ขับไม่เป็นมันทำงานไม่ได้งานเนี่ย ถ้าขับไม่เป็นไม่ได้งานนะ
แม่น
คือขับเล่นเวียนอยู่นะ <laughs> ไม่ได้งานไม่ได้เนื้องานนะ
ถ้าคนเป็นเขามองแป๊บเดียวเขากวาดตรงนั้นดันตรงนี้เสร็จ
เข้ามาแป๊บเดียว ใช่แป๊บเดียว ทำเสร็จเร็วแล้วก็ได้กำไรเนาะค่าชั่วโมงค่าอะไรเงี้ย
คือ
เป็นงานเหมา
คนขับที่มันเก่งมันบ่อยู่ผมไปตามแล้ว
อ๋อ นี่เจ้าของรถไถก็ ยังไม่เคยขับเนาะ
ฮะ
มีตังค์ซื้ออย่างเดียวขับไม่เป็น
<laughs>
ก็ต้องไป ทดลองขับในไร่ตัวเอง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แม่น อืม
ถอยหน้าถอยหลังยกผานไถผานนั่น
คือเอาไป
ยกหน้าหลัง
ฝึกอยู่ที่เจ้าของ
เออไปฝึกที่เจ้าของเป็นอะไรก็ช่างมัน <laughs> อะไรเงี้ย ไปฝึกหน้างานไม่ได้เนาะเดี๋ยวอายเขาเลย <laughs> เดี๋ยวอายเขาด้วยไปฝึกหน้างานนะโอ้ยไถไม่ได้งานอีก
แม่นแม่น เพิ่นไปหาเช้าได้เอารถคันอื่นเด้
เออเจ้านี้ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
มันมาแนวนี้โอ้บ่อยากมาก็ดอกได้ว่ามัน
เออ
คิดว่ามันเป็นงานละเอียดงามแหน่จักหน้อย
อ๋อครับ
ต้องฝีมือเนาะ
อันนี้ก็จะเอาดินนี้ออกไปไง
คันถ้าว่าบ่ฝีมือก็ เฮ็ดไปโลดพออันนั้น่มาให้ว่ะกับ
ใช
เป็นงาน
เก็บไปได้กัน สุดยอดครับลุงพลนะฮะ ขับรถอะไรทำอะไรก็เป็นหมดนะฮะเอาเขาทีครับนี่ฮะ ลุงพลบ้านกกอกครับสุดยอดคนจริงๆครับนี่ฮะ ทำเป็นทุกอย่างช่างก็เป็น ร้องเพลงเดินแบบขับรถไถเกี่ยวข้าวได้หมดครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ